เทคนิคเหลือๆมันคืออะไร ตามเถ้าแก่คลองถมไปครับ สวัสดีครับ จากเถ้าแก่คลองถม สังคมของการแบ่งปันนะครับ ช่วงนี้ใกล้จะสงกรานต์กันแล้วนะครับ ผมเลยนำชุดซับนะครับผมมาให้เพื่อนๆ ผมจะแนะนำทริคนะครับ ทริคนี้เรียกว่าเทคนิคเหลือๆนะครับ ไอ้เทคนิคเหลือๆมันคืออะไรนะครับผม จริงๆแล้วเทคนิคนี้นะครับ เป็นความรู้ในเชิงลึกเลยสำหรับนะครับร้านประดับยนต์นะครับ ร้านติดตั้งต่างๆนะครับ ที่เขาเป็นกลเม็ดของเขานั่นเองแต่ละเจ้านะครับผมเขาจะไม่เน้นเรื่องงบนะครับ เขาจะไม่สนใจตรงนั้นเลย แต่เขาจะสนใจว่าทำอย่างไรนะครับ ชุดซับของเขานะครับ จะออกมาแน่นดังดีนะครับ แล้วเปิดไม่อายใครนั่นเอง ทีนี้เรามาดูเทคนิคอันนี้ครับ ผมเรียกมันว่าเทคนิคเหลือๆเพราะอะไรครับผม สิ่งที่มันเหลือก็คือ หนึ่งครับผมหัวใจสำคัญเลย เจ้ากำลังขับนั่นเองนะครับ ของดอกลำโพงเรานะครับ จริงๆแล้วเพื่อนจะใช้ดอก สิบสอง ดอกกี่นิ้วก็ได้นะครับ ไม่สนใจ แต่ให้เพื่อนนำเทคนิคคำว่าเหลือๆของผมไปใช้นะครับ เจ้าแอม class D นั่นเองในการขับนะครับ แอม class D ตัวนี้รุ่น แปดสิบแปด ดี นะครับกำลังวัตต์ สามพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ที่หนึ่ง Channel สบายๆนะครับ ตัวนี้ลงที่ หนึ่ง โอห์มนะครับ เหลือไหมครับ เหลือแน่นอนครับสำหรับ สิบ นิ้ว ประเด็นของมันคือเราไม่จำเป็นต้องเร่ง gain ตรงนี้นะครับ ให้มันเกิน ดูนะครับเทคนิคของผม มันมี gain ขยายเห็นไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องเร่ง gain ขยายให้เกินนะครับ เราเร่งแค่ครึ่งเดียวนะครับ ถามว่าทำไมต้องเร่งครึ่งเดียวสำหรับตัวนี้มันพอแล้วครับสำหรับคนที่เล่นทั่วไปถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วเรามี gain ขยายตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราสามารถตั้งแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในสมมุติกรณีที่เราบอกว่าสงกรานต์ทุกคนจะต้องลากกันยาวๆ ถูกไหมครับ เปิดนานๆทั้งวันนะครับผม เจ็ดแปด ชั่วโมง สี่ห้า ชั่วโมงนะครับ ถ้าเพื่อนไปเล่นเทคนิคพอดีพอเพียงนะครับ ผมมั่นใจเลยว่าน็อกแน่นอนครับ ตัดแน่นอน ควันขึ้นแน่นอนนะครับผม นี่คือเทคนิคหนึ่งสำหรับเถ้าแก่คลองถมเลย จะเล่นชุดซับนะครับ ให้เพื่อนเลือกเจ้าแอมขยายหรือว่า class D ให้เหลือๆไว้ก่อนนะครับ ทีนี้มาดูประเด็นที่สองครับ หลังจากเราได้ class D หรือเจ้าตัวขยายเนี่ย ที่มันเหลือๆแล้ว สบายๆอัดยาวๆแล้ว ก็คือดอกลำโพง เรามาดูดอกลำโพงมันมั่งครับ เอ๊ะ ดอกลำโพงตัวนี้ มันเหลือๆยังไงนะครับ เรามาดูครับผม ผมจะลากโอ้โหหนักครับผมตัวนี้ ลากมาให้ดูนะครับโทษทีนะครับ เอามาใกล้ๆนิดนึงอ่ะขยับมานะครับ แลบผมอาจจะแคบไปนิดนึงนะครับ เออดอกสิบนิ้วเนี่ย ที่มาเหลือๆตัวนี้นะครับผมจะให้ดูตัวนี้จะเป็น สิบนิ้วนะครับ แม่เหล็กหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผม หน่วยก้านงานโมนะครับที่เขาทำโมส่งนะครับแบรนด์ต่างๆนะครับผม ประเด็นของมันก็คือมันมีสต็อกอยู่ไม่เยอะนะครับ ผมจะให้ดูนิดนึง ไม่ใช่ว่ามันเหลืออะไรนะครับ เขาเรียกว่าดอกเหลือเลือกครับผมทำไมดอกเหลือเลือกเพื่อนรู้ไหมครับ เวลาเขาประกอบขึ้นมาหนึ่งล็อตเนี่ยนะครับผมจะให้เพื่อนดูว่า ถ้าเพื่อนเคยไปเจอดอกแบบนี้เพื่อนเห็นแม่เหล็กมันเพื่อนเห็นสังเกตไหมครับ ทุกอย่างมันดูดีหมดเลยครับแหวนก็หนานะครับ สามารถนะครับ อัดกำลังวัตต์ได้สูงมากนะครับเหลือๆสบายๆนะครับ ทุกอย่างดีหมดเลยครับยกเว้นมันเป็นดอกขี้เหร่ครับผมเรียกมันว่าดอกขี้เหร่คือตำหนิของมันนั่นเอง เพื่อนเห็นอะไรไหมครับมันเหลือๆเลือกจากเขานั่นเองก็คือดูแม่เหล็กครับ แม่เหล็กมันไม่เท่ากับชาวบ้านเขาครับเพื่อนเห็นไหมครับผม สงสัยไหมครับถ้าเพื่อนไปเจอดอกขี้เหร่แบบนี้ เขาเรียกว่าดอกเหลือเลือกนะครับมันก็เหลือเหมือนกันครับผมแต่มันเหลือเรื่องจากเหลือเลือกจากชาวบ้านเขานั่นเองนะครับ เวลาเขาประกอบดอกมาหนึ่งล็อตเนี่ยนะครับเขาจะเลือกแต่สวยๆกันไปก่อนถูกไหมครับเพื่อไปทำราคาเกรด เอ ขายกันโด่งๆนั่นเองนะครับ ทีนี้เวลาเขาสั่งแม่เหล็กมาเนี่ยนะครับผมในล็อตของมันเนี่ย ซึ่งแม่เหล็กในหนึ่งล็อตเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบมิลเท่ากันเป๊ะนะครับ เพราะเวลาการผลิตนะครับเพื่อนให้นึกถึง เออนึกถึงท่อ พี วี ซี นะครับให้นึกถึงกระบอกกระบอกน้ำก็ได้เป็นกระบอกก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบตัวอย่างมาให้ดูนะครับสักครู่นะครับ ครับเรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เวลาเขาผลิตนะครับ แกนแม่เหล็กออกมาอย่างนี้นะครับเป็นท่อนๆยาวๆใช่ไหมครับผมเป็นท่อนๆยาวๆนะครับ เวลาไอ้ช่วงหัวของแกนนะครับมัน นะครับอาจจะได้เต็มพอดีนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับตรงนี้ เป็นขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบมิลนะครับเวลาเขาผลิตแท่งแม่เหล็กเนี่ยนะครับเขาจะผลิตยาวๆออกมาเลยนะครับทีนี้เวลามันตัดไปทีละท่อนครับถูกตัดไปทีละท่อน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  มันก็เลยเหลือท่อนปลายๆครับที่มันโด่งๆที่มันที่มันบานปลายอะครับมันเกิดจากการผลิตเกรดแม่เหล็กในเครื่องผลิตแม่เหล็กเนี่ยที่มันนะครับ ไม่สมส่วนกันก็คือมันมันปลายทางแล้วมันก็เลยบานออกนะครับเวลามันตัดแม่เหล็กออกมาแม่เหล็กมันก็เลย ใหญ่กว่าไอ้เจ้าหัวทางนั่นเองครับอันนี้คือแม่เหล็กที่ต้นหัวนะครับหัวทางผลิตปลายทางมันเลยบานออกอย่างนี้ครับแต่ถามว่าเขาเวลาเขาตัดเขาก็ตัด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 แล้วก็ใส่กล่องนะครับส่งมาโรงงานก็ส่งมาให้ ให้โรงงานผลิตนะครับแต่ถามว่าพอเวลามันมาประกอบนะครับ แม่เหล็กมันเลยไม่เท่ากันครับแม่เหล็กหัวหัวแถวกับแม่เหล็กปลายแถวนะครับเวลามันตัดมาแล้วพอมาประกอบด้วยกันเนี่ย เห็นไหมครับมันเลยเหลื่อมกันแบบนี้ครับมันก็เลยเข้าประเด็นเหมือนกับเจ้าแม่เหล็กนี่เองแต่ถามว่าแม่เหล็กทั้งเส้นนี้มันเป็นแม่เหล็กคนละเกรดกันไหมครับไม่ใช่ครับมันเป็นแม่เหล็กเกรดดีๆเท่ากับดอกโมดีๆในบ้านเรานี่เองที่คู่ละหลักหมื่นนะครับหลักพันหลักหมื่นนั่นเองแต่หารู้ไหมว่าไอ้เจ้าลำโพงพวกนี้นะครับมันถูกทอดทิ้งในตลาดบ้านเราครับผม ไม่มีใครซื้อมันครับเพราะว่ามันขี้เหร่นะครับแต่ถ้าถามผมผมบอกได้เลยว่ามันก็คือเกรดแม่เหล็กตัวเดียวกันนี่เองนะครับกับที่เราเห็นคู่แล้วเป็นหมื่นที่เขาไปตีแบรนด์กันโด่งๆดังๆกันนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันถูกเอาไปซ่อนเร้นเอาไว้อยู่ในโกดังพอดีผมไปเจอมาก็เลยเอาความรู้อันนี้มาแบ่งปันให้เพื่อนดูว่า ถ้าเพื่อนไปเจอดอกลำโพงแบบนี้ที่ไหนนะครับให้เพื่อนดูลักษณะหน่วยก้านนะครับ แล้วยกดูเลยครับเพื่อนจะรู้ว่ามันหนักมากครับมันหนักกว่าดอกตลาดเยอะเลยนะครับผมมวลแม่เหล็กมันเหลือเฟือครับ เต็มแน่นอนเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับโอ้โหหนักมาก เห็นไหมครับ ไว้สามนิ้วมีรูลมระบายอย่างดีนะครับทีโยกนะครับกึงอย่างดีแหวนหนาเตอะนะครับงานโมประกอบมือแน่นอนนิ่งๆนะครับชัวร์ๆแต่มันขี้เหร่ตรงนี้นั่นเองผมเรียกว่ามันเป็นดอกขี้เหร่มีตำหนินะครับถ้าเพื่อนไปเจอที่ไหนก็อย่าลืมนะครับ รับมันไว้พิจารณาบ้างนะครับเพื่อนจะได้ของดีนะครับโดยที่ไม่รู้ตัวเพราะอะไรไหมครับ ถ้าคนโชว์ท้ายก็ถือว่าไม่สวยถูกไหมครับมันไม่ได้รับการนิยมนั่นเองแต่จริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกจำได้ไหมครับมันคือเกรดดีๆที่เขาขายคู่กันหลักหมื่นนั่นเองแต่ไม่มีใครสนใจแต่ถ้าใครชอบนะครับ ในหลักการของของมีตำหนิ นะครับ ของขี้เหร่อะไรพวกนี้นะครับมันว่าเขารู้ครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้มีผลกับการใช้งานเลย มันได้เกรดวัสดุดีด้วยซ้ำแต่ได้ในราคาที่ถูกนะครับ ถ้าคนเล่นเป็นก็จะเข้าใจนะครับแต่เพียงแค่ว่ามันไปถูกซ่อนเร้นไว้อยู่ตามโกดังต่างๆไม่มีใครสนใจมันนั่นเองนะครับถ้าเพื่อนไปเจอที่ไหนก็เก็บไว้เป็นความรู้นะครับว่าจริงๆแล้วดอกแบบนี้มันไม่ได้หมายถึงว่าช่างเขาห่วยแตกนะครับประกอบออกมาแล้วเบี้ยวๆแบบนี้นะไม่ใช่นะครับผมเกยกันแบบนี้นะครับไม่ใช่นะครับผมถามผู้รู้ เอ่อจากเจ้าของหรือว่าคนที่เขาผลิตกันมาเลยนะครับผมที่เขาเป็นคนสร้างลำโพงขายกันในบ้านเรานะครับที่เป็นอาจารย์เก่งๆนะครับท่านให้ความรู้ผมมาแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นดอกที่เสียหายอะไรนะครับเพียงแค่ว่าแม่เหล็กมันไม่เท่ากันเฉยๆเนื่องจากการผลิตแม่เหล็กออกมานะครับที่มันมีขนาดไม่เท่ากันก็คือหัวท่อน อันนี้อาจจะเป็นหัวท่อนได้มาตรฐานเป๊ะหนึ่งร้อยแปดสิบแต่ปลายท่อนมันอาจจะบานปลายไปแต่เวลาเขาเหมาแม่เหล็กมานะครับเขาซื้อแม่เหล็กสั่งนำเข้ามาเนี่ยมันมาทียกล็อตนะครับ เขาบอกว่าอย่าสนใจเรื่องขนาดมันที่มันผิดเพี้ยนตรงนี้ครับ แต่ให้สนใจว่า คุณภาพของแม่เหล็กดีแน่นอนครับ ไม่มีโบไม่มีกวงนะครับ อัดไปยาวๆไม่ร้อนนะครับ สบายๆนั่นเอง นี่ก็คือนะครับ ของเหลือๆครับ จากเพื่อนๆที่เลือกกันไปแล้วราคาเป็นหมื่น มันถูกมาอยู่ในราคา หลักพันนั่นเองนะครับ ซึ่งผมไปเจอมาผมรู้สึกว่าเสียดายมากเลย ถ้าสงกรานต์นี้ใครไม่ได้ไปนะครับ ไม่ได้เอาออกไปใช้นะครับ ดูหน่วยก้านมันดูไว้ข้างใน โอ้โห เบอเริ่มเทิมเลยครับผม ลวดเส้นเบอเริ่มเลย รับรองอัดยาวๆ แหวนหนาเป็นนิ้วก้อยผมเนี่ยครับ ดูครับ แหวนหนาเป็นนิ้วก้อยผมเนี่ยครับ ซึ่งแหวนหนาอย่างนี้นะครับ เวลาสนามแม่เหล็กมาไปรวมตัวกันอยู่ตรงนี้นะครับ มันจะมีพลังนะครับ มหาศาล หมายถึงว่ามีสนามแม่เหล็กเหนี่ยวนำบริเวณนี้มหาศาล ไปตัดผ่านกับขดลวดนะครับ เกิดแรงถีบนะครับ ที่ดอกลำโพงนี้หน้าดอกลำโพงเนี่ยได้อย่างดีเลยนะครับ ซึ่ง ผมก็เลยรู้สึกว่า ไอ้ของดีๆแบบนี้นะครับ ความรู้แบบนี้น่าจะมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆ เพราะว่าบางคนผมมั่นใจเลยใครไปเห็นเหมือนใครไปเห็นเหมือนกับผมครั้งแรกโดยที่ผมไม่รู้นะ ก่อนที่ผมจะไปถามอาจารย์ครูบาอาจารย์ผู้รู้ที่เขาผลิตลำโพงขายกันเนี่ยนะ ผมก็บอกว่ามันเป็นลำโพงห่วยแตกครับ ประกอบมาได้ยังไง เหลื่อมกันอย่างนี้ เพี้ยนอย่างนี้ <laughs> ใครเขาจะซื้อนะครับ แต่วันนี้ผมตาสว่างแล้วครับ เนี่ย มันเหลื่อมกันมันไม่สวยเนี่ย แต่วันนี้ผมตาสว่างแล้วครับว่า จริงๆแล้วไอ้ขี้เหร่ขี้เหร่ไม่สวยมีตำหนิแบบนี้ครับ มันดีกว่าของสวยๆงามๆที่เสมอเรียบหรู มีแบรนด์ดีๆด้วยซ้ำนะครับ ในราคาที่จับต้องได้เลย ผมก็เลยอยากจะมาบอกเพื่อนๆว่า เหมาะมากเลยที่จะเอาไว้เล่นชุด สิบ นิ้วสงกรานต์นะครับ ถ้าใครไม่ซีเรียส ให้เอาตัวนี้ลงในห้องปิดอยู่แล้วนะครับ มันก็ไม่เห็นอยู่แล้ว มันก็โชว์แค่หน้าดอก แต่รับรองว่าคุณภาพความเหลือๆเลือกของมันเนี่ย รับรองว่าเปิดแล้วไม่อายใครแน่นอนนะครับ ผมคิดว่าไอ้ความรู้แบบนี้มันมีประโยชน์ก็เลยเอามาแชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆดูนะ หวังว่าเพื่อนๆก็น่าจะน่าจะได้เป็นความรู้แล้วว่าอย่าไปดูถูกมันนะครับ ไอ้ดอกขี้เหร่ขี้เหร่แบบนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ทีแรกเหมือนกันครับ ผมก็จะผมก็ประสบประมาทตัวเองเหมือนกันว่าใครมันจะไปซื้อว่าใครจะโง่ไปซื้อว่าดอกแบบ เพี้ยนๆแบบนี้เนี่ยเหลื่อมๆแบบนี้แม่เหล็ก แม่เหล็กเบี้ยวๆแบบนี้ใครจะไปซื้อว่าอ๋อจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ มันเกิดจากแม่เหล็กคนละล็อตที่เอามาประกอบร่วมกันนะหวังว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆและ ซึ่งแน่นอนนะครับ เดี๋ยวจะต้องมีคนสอบถามผมแน่ว่า ราคาเท่าไหร่นะครับ ดอกนี้นะครับรวมชุดแอมคาร์ดดีนะครับ ผมจะแนะนำให้เพื่อนนิดหนึ่งเป็นราคาสำหรับโปรโมชั่นช่วงก่อนเล่นสงกรานต์นี้นะครับ ใครจะซื้อไม่ซื้อก็แล้วแต่ผมไม่ได้ซีไม่ได้ว่าอะไรนะครับผมแต่ว่าผมตอบให้เพื่อนๆที่ชอบถามราคาแล้วกันนะผมขี้เกียจมาตอบราคาที่หลังนะครับ ทั้งชุดนี้นะครับ ในราคาเพียงนะครับประกอบไปด้วยลำโพงสองดอกนะครับขนาดหนึ่งร้อยแปดสิบไว้สามนิ้วนะครับ ตัวเกรดงานแข่งได้เลยนะครับผมกับเจ้าคาร์ดี แปดสิบแปด ดี สามพันห้าร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับ ในราคาเพียง หกพันห้าร้อย บาทนะครับไม่รวมค่าจัดส่ง ย้ำนะครับผมบอกให้แล้ว หกพันห้าร้อย บาทนะครับใครสนใจก็ทักแชท inbox ผมมาแล้วกันนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ขายของในหน้าเพจเป็นหลักนะครับ เพราะว่า เน้นแชร์แบ่งปันประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับเป็น trick ดีๆสำหรับ ของเหลือๆครับเขาเรียกของเหลือเลือก เอาไว้ให้เพื่อนเล่นสงกรานต์นะครับ สำหรับวันนี้เถ้าแก่คลองถมต้องลาไปก่อนนะครับหวังว่า trick นี้นะครับ trick เหลือๆแบบนี้ มันน่าจะเป็น trick หนึ่งที่ทำให้เพื่อนๆไปเล่นสงกรานต์ได้อัดกันได้ยาวๆนะครับ ด้วยความปรารถนาดีจากเถ้าแก่คลองถมสังคมของการแบ่งปันนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันทริปทริปหน้านะครับวันนี้ทริปเหลือๆวันนี้ต้องสวัสดีครับบ๊ายบายครับผมไปครับ